สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนเพจทุกท่านนะครับ ของชัยณรงค์ฟาร์มนะครับ วันนี้ ชัยณรงค์มา ให้ดู การปลูกเมลอนนะครับ ที่ชัยณรงค์ปลูกที่ฟาร์มเมื่อก่อนนะครับ ก็ <coughs> จะทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็จะปลูกด้วยนะครับ เป็นเมลอนญี่ปุ่นนะนะครับ เป็นเมลอนญี่ปุ่นที่ เราเคยปลูกมาแล้วนะครับ ก็มี เมลอนเยอะมากนะฮะ ที่ จะให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เดี๋ยวลองดูใน สไลด์นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นเมลอนที่ปลูกใน โรงเรือนนะครับ ใน greenhouse นะครับ ใน greenhouse แล้วก็ เขาก็เติบโตได้ดีมากนะครับ เนื่องจากว่าใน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 โรงเรือนเนี่ยมันจะไม่ไม่มีแมลงมากวนนะครับ ศัตรูของเมลอนก็มีเยอะมากนะครับ ทั้งแมลงและสภาพแวดล้อมนะครับ ใช้ลงปลูกที่จังหวัดแพร่นะครับ จังหวัดแพร่อำเภอวังชิ้นนะครับ ก็มีผลผลิตที่ดีนะครับ <coughs> หวานมากนะครับ เหมือนไปกินที่ญี่ปุ่น เหมือนไปกินที่โอซาก้าเลยนะครับ ก็หลายคนที่ได้มาชิมแล้วเนี่ยนะเขาติดใจนะครับ แต่ช่วงหลังนี้ชัยลงไม่ได้ปลูกไง เพราะว่าไปทำโรงเรือนปลูกให้ทุกทุกท่านนะครับ ที่ จ้างชัยลงไปช่วยทำให้นะครับ หรือว่าให้ชัยลงไปเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ ก็ไปหลายๆจังหวัดก็ได้ ผลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมก็จะสอนให้นะครับ เทคนิคต่างๆนะครับ ซึ่ง ดูเหมือนเมลอนนี่จะทำง่ายนะครับ จริงๆแล้วทำยากนะครับ เพราะว่า สภาพแวดล้อมมีผล การดูแลมีผล ปุ๋ยอะไรพวกนี้มีผลทั้งหมด มาลงแมลงเนี่ยฮะตัวร้ายเลยนะครับ เพราะว่าแมลงทุกชนิดชอบเมลอนหมดนะครับ ไม่ใช่แค่มัน ไม่ใช่แค่เรานะที่ชอบนะครับ แมลงก็ชอบ <coughs> ชอบมากนะครับ โดยเฉพาะ พวกเพลี้ยต่างๆนะครับ เพราะเขาเป็นพืชตระกูลแตงเนี่ยเขาโตเร็วนะครับ มีพวกเพลี้ยต่างๆนะครับ มี หนอนนะครับ ถ้าปลูกข้างนอกนี่แทบไม่รอดนะฮะ หนอนตั๊กแตนอะไรมาหมดนะครับ อะไรอ่ะ ตัว แมลงวันทงวันทองเนี่ยมาหมดนะครับ มามาทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าเราปลูกในโรงเรือนนะครับ มันก็จะสวยแบบนี้นะจะได้ลูกทุกทุกลูกทุกต้นนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ลายก็จะสวยตามตามลายต้นฉบับ คือคือเมล็ด เมลอนเนี่ยเขาจะมีพันธุ์ของเขามานะครับเขาจะมีการผสมพันธุ์มา <coughs> เป็นเมล็ดที่ชื่อว่าเมล็ด เอฟ วัน นะครับถ้าเราไม่รู้เราคิดว่าเอาเอาเมล็ดมาต่อพันธุ์นะน่าจะได้นะจริงๆแล้วมันไม่ได้นะครับเช่น เมล็ดรุ่นที่สองที่เรา ที่เรากินแล้วแล้วก็เอาเมล็ดมาปลูกต่อมันก็จะได้ผล ได้กินแต่ว่ามันจะไม่สวยนะครับมันจะไม่สวยหรือรสชาติอาจจะเพี้ยนไปนิดนึงนะครับเพี้ยนไปเรื่อยๆนะครับตาม ตามสายพันธุ์ที่มันถดถอยลงไปนะครับ นะครับอันนี้ใช้ลงปลูกทั้งพันธุ์ที่มีลายพันธุ์ที่ไม่มีลายปลูกหมดนะครับปลูกปลูกได้หมดนะครับ ทดลองมาทุกอย่างแล้วนะครับ ก็นำมาให้ทุกท่านได้ได้ชมกันในวันนี้นะครับเพราะหลายคนที่ เคยชมในเพจเดิมนะครับ เคยชมในเพจเดิมก็ตอนนี้เพจถูกล็อกไปนะครับถูกล็อกไปก็ตอนนี้มาชมในเพจนี้นะครับในใน YouTube นี้นะครับ ใครมีคำถามสามารถถามได้นะครับเรื่องเกี่ยวกับเมลอนนะครับคือถ้าจะปลูกให้ดีปลูกให้สวยเนี่ยนะครับต้องมีการเอาใจใส่ นะครับ คนที่เริ่มปลูกเนี่ยผมอยากให้เริ่มแค่หนึ่งโรงก่อนนะครับไม่ควรจะทำเลยทีเดียวสิบโรงอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็คนไม่พอคือมันต้องใช้คนนะครับใช้คนในการดูแลนะครับเพราะว่าเถาของเมลอนเวลาเขาเลื้อยขึ้นไปเนี่ยนะครับมันต้องใช้คนในการพันเถาในการตัดแต่งกิ่งในการผสมดอกนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีการผสมดอกมันก็จะติดสเปะสปะนะครับแล้วก็ การผสม ของเขาทั่วไปอ่ะในในโรงเรือนเนี่ยมันไม่มีแมลงนะครับไม่มีแมลงช่วยผสมพอไม่มีแมลงช่วยผสมปุ๊บเนี่ย ก็จะมีปัญหาคือ ลูกที่ผสมไม่สมบูรณ์อาจจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอาจจะ เล็กอาจจะฟอไปนะครับแต่ถ้าเราผสมเองโดยใช้พู่กันมาจิ้มดอกตัวผู้ นะครับแล้วก็มาจิ้มดอกตัวเมียผสมเขี่ยเขี่ยเขี่ยให้มันเนี่ยมันมันจะติดผสมกันดีนะครับ ก็จะได้เมลอนแบบที่เราต้องการนั่นเองเราต้องการสวยงามนะครับ <coughs> วันนี้อาจจะมาเช้าหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะคนดูอาจจะน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง <laughs> ใครมาแล้วทักทายกันได้นะครับใครมาแล้วนะ ทักทายได้เลยนะครับวันนี้คุยกันเรื่องเมลอนอย่างเดียวเลยนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบนาทีแล้วกันนะครับนะ ดูเรื่องเมลอนนะครับชัยลงก็ปลูกเมลอนเป็นอาชีพมาก่อนนะครับแต่ปลูกในโรงเรือนนะครับ สวยงามแบบนี้นะฮะคือเวลาเคล็ดลับการที่จะเรียงลูกเมลอนให้สวยงามแบบนี้ให้เรียงมันเท่ากันเฟิบแบบนี้นะครับก็มี เคล็ดลับอยู่ก็คือต้องผสมดอกให้ได้ข้อที่ใกล้เคียงกันสมมติเราเอาข้อที่เก้าที่สิบที่สิบเอ็ดใช่ไหมครับก็พยายามผสมดอกให้ได้ข้อนี้นะครับคือภายในอาทิตย์เนี้ย มันจะผสมติดสามดอกนี้นะครับเอาแค่สามดอกนี้ก่อนนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ดอะไรประมาณนี้หรือใครสิบ สิบเอ็ด สิบสองอะไรก็ได้นะครับพอเราได้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะรักษาลูกนี้ไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆพอมันติดลูกปุ๊บก็ตัด ตัวอื่นทิ้งหมดนะครับ เหลือแต่ลูกที่มันสมบูรณ์นะครับแล้วก็เอามาห้อยนะครับเอามา support ไว้ แล้วก็พยายามมัดด้ายให้มันตรงๆกันนะครับ พยายามชั่งน้ำหนักได้ให้มันตรงกันแล้วมันก็จะได้เรียงลูกสวยแบบนี้นะครับเรียงลูกสวย แรกๆมันอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับเราก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ปรับไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับให้มันค่อยๆตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขยับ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 ด้ายขยับเชือกที่มัด มัดขั้วมันนะครับ คนงานของชัยณรงค์เนี่ยเขาขยันเขารัก ในการที่จะทำนะครับเขาก็ทำได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตรงนะครับพอมันตรงแล้วมันก็สวยคนก็เห็นโอ้ ว้าวนะครับเหมือนที่ญี่ปุ่นเลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนที่ญี่ปุ่นก็ มีคนมาชมนะครับคุณสุดา นะครับสวัสดีครับ มาแล้วนะนะครับ ก็หลายคนที่มาไม่ทันก็เดี๋ยวค่อยชมย้อนหลังนะครับ เสียงชัดไหมครับเสียงชัดไหมวันนี้ผมเปลี่ยนไมค์แล้วมันคงไม่ดังก็ก็แก๊กแก๊กแล้ว นะครับ วันก่อนไมค์เสียงดังแก๊ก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 เดี๋ยวผมขอมอนิเตอร์ฟังด้วย ด้วยคนหนึ่งนะครับขอดู ว่าเสียงมันชัดไหมนะครับ ดูไม่ได้ ต้องกดดู ต้องกดดู มอนิเตอร์ฟัง โอเค เสียงชัดครับเสียงชัดใช้ได้ นะครับภาพชัดเสียงชัดเนาะนะครับ คุณสุดามอบดอกไม้มาละนะครับขอบคุณครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวผมจะพาดูไปเรื่อยๆนะครับ นิดหนึ่งนะครับขออนุญาต ตั้งโทรศัพท์นะครับไม่ไม่ได้เอาที่ตั้งมา เอาละครับผมพาดูนะครับเมื่อเราเรียงสวยงามนะครับการจัดการทุกอย่างเราก็สวยเราก็ดูแลง่ายนะครับสมมุติว่าจะพ่นปุ๋ยฮอร์โมนอะไรก็ตามนะครับสามารถทำได้เต็มที่เลยฟื้อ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 นะครับ นี่เห็นไหมฮะก็จะพาพาไปดูเรื่อยๆนะครับ นี่ เวลาเราเห็นลูกไหนที่มันผิดปกติมีแมลงมีศัตรูพืชอะไรมาเกาะเนี่ยนะครับเราก็ไปจัดการมันได้ง่ายนะครับเพราะนั้นแปลงก็ควรจะกว้างพอสมควรนะครับราวแขวนลูกผม ออกแบบให้มันอยู่เตี้ยหน่อยหนึ่งเพื่อเราจะได้เอามือไปเอื้อมถึงนะครับบางคนเอาราวเอาราวบนเป็นราวแขวนลูกนะครับซึ่งมันจะต้องไปผูก เชือกข้างบนนะฮะขึ้นแล้วก็ลงมาข้างล่างขึ้นแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับทำให้เวียนหัวนะครับและถ้าทำเยอะแบบชัยณรงค์อ่ะนะครับคือถ้าทำโรงเรือนแบบยาวแบบชัยณรงค์โอ้โห ลำบากแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นพอแขวนเนี่ยไว้เตี้ยหน่อยหนึ่งก็คือสูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งเมตรเมตรนิดๆนะครับเพื่อเราจะได้แขวนลูกได้ง่าย นะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นผลงานเก่าๆของชัยณรงค์ที่ทำไว้นะครับ ก็เคล็ดลับในการที่ผสมก็บอกแล้วว่าเราเลือกข้อที่แปด เก้า สิบหรือเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เอาเอาเอาสามข้อที่ไม่เกินกันนะครับมันสามารถเรียง สามารถแขวนเรียงลูกได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ ดอกตัวเมียเนี่ยนะครับมันจะออกจากกิ่งนะครับมันไม่ได้ออกที่ต้นลำต้นนะครับดอกที่ออกจากลำต้นเนี่ยจะเป็นดอกตัวผู้นะครับเราก็เอาดอกตัวผู้เนี่ยมาเขี่ยใส่ดอกตัวเมียนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของดอกตัวเมียนะครับ ขั้นตอน มันก็จะออกแบบพรึบแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะสนุกสนานในการที่ <coughs> ได้ผสมดอกนะครับ ได้ผสมดอก ในช่วงผสมดอกควรจะให้จบภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับเพราะเราจะได้ ลูกที่มันใกล้เคียงกันนะครับพอหนึ่งสัปดาห์ปุ๊บลูกไหน ติดแล้วปุ๊บก็ เลือกเลยนะครับแล้วก็ ตัดลูกอื่นทิ้งให้หมดเลยนะครับตัดลูกอื่นทิ้งให้หมดเลย นะครับ เราก็จะเลือก ลูกสวยๆแบบนี้นะครับลูกที่มันกลมๆลีๆตามสายพันธุ์ นะครับไม่บิดเบี้ยวนะนะครับ ให้มีที่มันบิดเบี้ยว นะครับก็จะเลือกไว้ลูกเดียว <laughs> อย่าเอาไว้หลายลูกนะครับปัญหาก็คือ ลูกลูกค้าชัยณรงค์ชอบเสียดายนะครับบอกเสียดายนะครับเสียดายนะครับ เสียดายเอาไว้สองลูกเนี่ยแอบไว้สองลูกสามลูกแล้วผลผลิตมันก็ไม่สวยนะครับผลผลิตมันก็จะมันก็จะแย่งอาหารกันทำให้ ทำให้เติบโตไม่สม่ำเสมอกันนะครับ <coughs> อันนี้คือผลสำเร็จนะครับที่พอมัน ได้ลูกที่ขนาด ใกล้เคียงกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใกล้เคียงกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับคือการดูแลต้องทำตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ใครมีคำถามสามารถถามมาได้นะครับ คำถามถามมาได้นะครับผม กลัวว่าการแพร่ภาพอาจจะสะดุดนะครับไม่สะดุดเนาะ นะครับไม่สะดุดนะ นะครับ ใครที่ปลูกเมลอนอยู่บ้างครับมีใครปลูกเมลอนอยู่บ้าง ใครปลูกเมลอนอยู่บ้าง นะครับ ไม่มีนะ <laughs> ลองปลูกดูก็ได้ครับถ้าลองก็ให้ลองเล็กๆนะครับอย่าอย่าลองเยอะนะ อย่าลองเยอะ นะครับ ก็ผลของที่เรา ผสมดอกแล้วก็แขวนลูกเมื่อกี้เห็นไหมครับพอต้นมัน พอลูกมันโตนะครับก็จะเป็นแบบนี้ <coughs> ใช่ไหมครับ ลูกมันโตแล้วเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ วันนี้ผมจะย่อตัวผมลงเล็กนิดหนึ่งให้ทุกคนเห็นเมลอนชัดๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มโตไปเรื่อยๆนะครับเริ่มโตไปเรื่อยๆนะครับ ต้นไหนที่ แข็งแรงหน่อยนะครับลูกก็จะโตหน่อยนึงนะครับ ธรรมชาตินะครับมันจะไม่เท่ากันนะครับธรรมชาติมันมี เรื่องของความงอกความอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยเท่ากันนะครับแต่มันก็เราก็รักษาให้มันใกล้เคียงกันก็คือให้อาหารให้น้ำใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ศัตรูของเมลอนก็พวกเชื้อรานะครับถ้าลูกพอช่วงเลี้ยงลูกปุ๊บต้นเขาจะอ่อนแอนะครับเชื้อราก็จะเข้ามาเช่นเชื้อราที่เป็นราแป้งราน้ำค้างราอะไรต่างๆนะครับที่เป็นสีขาวๆนะครับราเนี่ยแบ่งเป็นสองสีแล้วกันราสีขาวกับราสีดำนะครับ ราสีดำนี่จะกินโคนต้นกับแผล แผลที่เราตัดใบอะครับ ต้องระวังให้ดีต้องสะอาดกรรไกรมีดที่ทำงานมือคนที่ปฏิบัติงานต้องสวมถุงมือทุกครั้งเข้ามา จัดการนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแผลที่เราตัดแต่งกิ่งแต่งใบเนี่ยนะ มันก็จะ ติดเชื้อนะครับอันนี้มันจะเข้าต้นพอเข้าต้นปุ๊บมันจะเข้าไปในลูกพอช่วงลูกสุกก้นจะแตกนะครับช่วงลูกสุกก้นจะแตกเป็นเชื้อราอยู่ข้างในนะครับ เพราะฉะนั้น เชื้อราที่มาเกาะใบก็มีเชื้อราที่มาเกาะใบส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อราสีขาวนะครับเป็นผงขาวๆมาเกาะที่ใบ นะครับก็ทำให้ เมลอนกินอาหารได้น้อยลงนะครับเมลอนกินอาหารได้น้อยลงแล้วก็สังเคราะห์แดดได้น้อยลงลูกก็จะเล็กแล้วก็ไม่หวานนี่เห็นไหมครับถ้าถ้ามันมีเชื้อรานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้มีเชื้อรานะครับไม่มีเชื้อราก็ทำยังไงล่ะก็ เจ้าของเนี่ยต้องหมั่นเข้าไปดูนะครับถ้าเจอเชื้อราแม้แต่นิดหน่อยก็รีบพ่นพ่นพวกสารกันเชื้อราต่างๆนะครับที่เป็น สารที่ปลอดภัยเช่น copper oxychloride copper hydroxide copper hydroxide ก็หมายถึงว่า ใครเป็นใครเรียนวิทยาศาสตร์ก็จะรู้ว่า copper hydroxide คืออะไรก็คือส่วนผสมระหว่างผงทองแดงกับ อะไรเนี่ย น้ำปูนขาวนะครับเขาแต่ว่าเขามีสำเร็จให้เรียบร้อยแล้วนะครับ copper oxychloride เขามีสำเร็จให้เรียบร้อย นะครับ นะครับพิมพ์คำว่า copper ไอ้ copper copper hydroxide นะครับพิมพ์ว่า copper hydroxide เขาจะมีขายเลยเป็นยี่ห้อยี่ห้อตามตลาด นะครับหรือ Mancozeb ก็ได้นะครับพวกนี้มันจะไม่ไม่ตกค้างนะครับ ไม่ตกค้าง นะครับถ้าเราใช้อย่างระมัดระวังไม่มีปัญหา นะครับ เมลอนมีหลายพันธุ์นะครับแล้วก็มีทั้งแบบที่ มีลายไม่มีลาย นะครับลูกรีลูกกลมมีหมดนะครับ การดูแลก็ เหมือนกันนะครับปลูก คล้ายๆกันแต่ในโรงเดียวกันเนี่ยผมไม่แนะนำให้ปลูกหลายพันธุ์ เดี๋ยวกันนะ ในโรงเดียวกันไม่ไม่อยากให้ปลูกพร้อมกันนะครับโรงเดียวกันไม่อยากให้ปลูกพร้อมกันเพราะว่าเกสรมันจะพัด พา สายพันธุ์มา มาผสมกันเยอะ มาผสมกันแล้วก็ทำให้ มีการแตกได้นะครับเพราะว่าบางสายพันธุ์เนี่ยเป็นพันธุ์ลูกเล็ก บางสายพันธุ์เป็นพันธุ์ลูกใหญ่ นะครับเมื่อเกสรมาผสมกันมันจะขยายแล้วก็เซลล์เขา ขยายไม่ทันนะครับเนื่องจากพันธุกรรมนะครับทำให้ลูกแตกนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังควรจะปลูกโรงใดโรงหนึ่งไปเลยนะครับถ้าปลูกเมลอนนะโรงใดโรงหนึ่งไปเลยแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วก็ปลูกอีกโรงหนึ่งได้แบบนี้ได้นะครับ หรือใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ปลูก แบบ สองสามโรงด้วยกัน โรงหนึ่งได้ สายพันธุ์ใหม่อย่างเงี้ยนะโอเคก็ได้ก็มาผสมกันนะครับแต่ของของเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ก็อันนี้เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นเนื้อส้มนะครับ เวลา ตัดใส่จานแล้วมันอร่อยมากมันหวานมันกรอบมันหอมนะครับ อันนี้เราก็เอามาเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับในฟาร์มนะครับในฟาร์มของชัยณรงค์ก็จะทำร้านด้วยนะครับเมื่อก่อนนะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ moment นี้ก่อนนะครับรอ moment นี้ก่อนนะครับซึ่งต้องรอ อะไรนะโควิดนะครับรอปัจจัยเดียวโควิดนะครับตอนนี้ชัยณรงค์ก็พยายามทำหลายๆอย่างไว้รอแล้วนะครับก็จะได้มากินผักอะไรสดๆแบบนี้นะครับที่ฟาร์มของชัยณรงค์ฟาร์มที่จังหวัดแพร่นะครับ <coughs> ก็จะได้มาชิมเมลอนชิมผักที่ปลูกสวยๆนะครับมาถ่ายร่องถ่ายรูปอะไรที่ มันสวยงามนะครับชัยณรงค์ก็จะจัดดอกมงดอกไม้ให้สวยงามนะครับ แล้วเราก็ได้เข้ามา ชมเมลอนไปด้วยนะครับแล้วก็ได้มาศึกษาการปลูกไปด้วยนะครับ ในนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ <coughs> ที่มีคำถามนะครับก็สามารถถามได้นะครับ <coughs> ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ปลูกกันใช่ไหมครับเพราะว่าเมลอนมันปลูกยากเนาะมันจะปลูกในโรงเรือนเท่านั้นปลูกข้างนอกมันไม่ค่อยได้ผลเพราะว่าแมลงจะกินไปซะก่อนนะครับแมลงจะกินก่อน ครับ นี่เห็นไหมครับผมก็จะพาชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ <coughs> ก็ก็ลูกก็ประมาณนี้นะครับลูกก็ประมาณนี้นะครับ เราจะเก็บ ก่อนก่อนเก็บเนี่ยเราก็จะทำให้ เมลอนพันธุ์นั้นเนี่ย งดน้ำเพื่อให้เถามันเหี่ยว นะครับแล้วมันจะหวานมากนะครับ นี่คือ <coughs> เทคนิคทำของหวานนะครับ หลายคนที่เข้ามาชมก็สนุกสนานเซลฟี่อะไรไปนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ให้เราปลูกหลากหลายนะครับปลูกหลายอย่างมาก สวัสดีพอลลี่โอ นะครับ พอลลี่โอ๊กนี่ชื่ออะไรอ่ะของจริง <laughs> ทักทายมาหน่อย ก็จะปลูกแตงกงแตงกวาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ คนที่จะทำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับควรจะปลูก พืชผัก <coughs> ไว้ด้วยนะครับไม่ใช่แต่งแต่สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับเราสามารถปลูกพืชปลูกผักหลายๆชนิดนะครับ จะให้นักท่องเที่ยวมาได้ชื่นชมแล้วเขาก็จะมา ถ่ายรูป แล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้เรานะครับเพราะว่าสมัยนี้เขาเอาไปลง Facebook อวดกันอยู่แล้วนะครับนะไม่ใช่มาทานอย่างเดียวนะครับ ก็ จะพาไปดูเรื่อยๆนะครับ <coughs> อันนี้เป็นอุโมงค์แตงกวาที่ผมทำอยู่นะครับเป็นอุโมงค์แตงกวา นะครับ อุโมงค์มะเขือเทศ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกมะเขือเทศมะเขือเทศนี่ข้อข้อได้เปรียบของมะเขือเทศก็คือเขาจะอยู่ได้นาน เวลาเราปลูกแล้วปุ๊บเนี่ยสามเดือนเก็บผลเก็บผลเก็บผลไปเรื่อยๆนะครับก็จะสูงไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เก็บอยู่ได้นานนะครับส่วนเมลอนนี่คือเก็บแล้วเก็บเลยเก็บแล้วต้องรื้อรื้อปลูกใหม่อย่างเดียวนะครับ อ๋อคอนที่ไปกับแซมใช่ไหมโอเค เอ่อ แซมเนี่ยเขาจอง ตั๋วมาแล้วนะ <laughs> แซมมี่เขาเตรียม จองตั๋วมาแล้วนะครับโควิดหยุดเมื่อไหร่แซมมี่เขาจะเดินทางทันทีนะครับพรจะมาด้วยไหม ถ้ามารอบนี้รับรองกินอาหารอร่อยอีกนะครับ เดี๋ยวรอบนี้มีกาแฟด้วยนะพี่ถ้าพี่เปิดร้านนะครับถ้าพี่ชัยรงค์เปิดร้านจะ มีทุกอย่างนะครับที่พวกเราจะได้ทานกันในสวนสวยๆนะครับ เมลอนก็ได้กินด้วยรอบนี้นะถ้ามานะครับมีเมลอนด้วยนะครับ เช็คเช็คด้วยนะว่าแซมมี่นัด แซมมี่จองตั๋วนะมีชื่อพรอยู่หรือเปล่าถ้าไม่มีรีบจัดการ <laughs> ถ้าไม่มีรีบจัดการนะครับ ก็อย่างนี้ครับ สถานที่เราก็ตกแต่งให้มีดอกมงดอกไม้นิดหน่อยนะครับให้มีดอกไม้นะครับ ครับรอบนี้ได้มาเรียนรู้การปลูกแน่นอนนะครับ นะครับแล้วก็จัดดอกมงดอกไม้แต่รอบนี้ชัยรงค์จะไม่ไม่ได้เน้นดอกไม้นะครับเพราะว่าจะเน้นพวกพืชที่ต้องกินนะครับเพราะว่าต้องต่อสู้กับโควิดนะครับเพราะว่า หลายคนเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรกินไงไปตลาดไม่ได้นะครับแล้วปลูกอะไรก็ไม่เป็นอย่างเงี้ยปลูกมะเขือปลูกพริกปลูกอะไรยังไงนะครับชัยรงค์ก็จะพาไปดูเนี่ยปลูกพริกปลูกอย่างนี้นะครับปลูกมะเขือปลูกอย่างนี้นะครับปลูกผักบุ้งผักบุ้งผักชีนะครับ ปลูกอย่างนี้นะครับก็จะพาไป ชมนะครับ นะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะเน้นการท่องเที่ยวก็คืออ่าโอเคปลูก ดอกไม้เยอะๆนะฮะแล้วก็พืชผักสวยๆนะแต่งตัวสวยๆนะครับ มีชุดจริงๆลงเตรียมชุดจีนไว้ให้หลายคนด้วย นะครับเพื่อจะได้มา มาถ่ายรูปสวยๆนะครับกระบงกระบี่มีหมดนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดมาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ <coughs> นอกจากนี้แล้วผักเนี่ยผักที่ปลูกในโรงเรือนเนี่ยมันจะสวยสวยนะครับ เราสามารถเอาผักนั้นมาปรุงอาหารนะครับเช่นเราก็จะมาทำทำผักปรุงอาหารแล้วก็เอามาเสิร์ฟทุกท่านนะครับในในร้านเลยนะครับในร้านเลยนะครับ ทุกคนก็จะได้มีความสุขนะครับได้กินผักแบบที่ไปดูเมื่อกี้อย่างเงี้ยนะไปกินผักเมื่อกี้ไปดูเมื่อกี้ นะครับผักสะอาดสะอาดปลอดภัยนะครับแล้วก็ได้กินเมลอนเมลอนนะครับที่ ได้มา ได้ไปตัดเมื่อกี้ได้ไปถ่ายรูปเซลฟี่เมื่อกี้นะครับได้กินเมลอนนะครับ ก็ ที่จังหวัดแพร่นะครับเดี๋ยวเราใช้ลงประกาศนะครับว่า เมื่อไหร่ดีเนาะนะครับนะ เมื่อไหร่ดีเนาะเมื่อพร้อมนะครับเมื่อพร้อมก็คือโควิดก็ต้องพร้อมด้วยนะครับ ชัยรงค์ก็จัดสวนเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับห้องน้องห้องน้ำมีน้ำหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ จัดจัดให้นะครับไม่รู้ว่าปีนี้มันจะแล้งหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนที่ชัยรงค์ทำมาก่อนนะครับก็จะเป็นแบบนี้ปีนี้ก็ปรับปรุงใหม่นะครับปีนี้ก็ปรับปรุงใหม่นะครับ ปรับปรุงใหม่ มีเทคนิคการปลูกที่ง่ายๆที่พวกเราสามารถไปปลูกที่บ้านได้นะครับ สวนก็จะมีดอกไม้เล็กน้อยนะครับมีดอกไม้นิดหน่อยนะครับ <coughs> ที่ที่ฟาร์มเนี่ย สามารถรับสูงสุดได้ประมาณห้าสิบคนนะครับในร้าน นะครับ ห้าสิบคน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวปีนี้ขอเวลานิดนึงนะครับก็ดูสถานการณ์ก่อนเผื่อเวลาเราตกแต่งอะไรไปแล้วปุ๊บเนี่ย อ้าวโควิดมาอีกแล้วนั่นก็เสียเวลานะครับแล้วก็ หมดกันนะครับนะ ก็ ลูกเล็กเด็กแดงมามาชมได้หมดนะครับนะครับในในนี้เราก็จะมีร้านขายกาแฟขายเมลอนขายน้ำปั่น เหมือนเหมือนเป็นร้านทั่วไปนะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาชมได้ เข้ามา ใช้บริการในการ ชื่นชมผักผลไม้แล้วก็มานั่งทานอาหารนะครับมานั่งทานน้ำปั่น น้ำผลไม้ต่างๆนะครับ ก็เมลอน ก็ราคาไม่แพงนะครับเพราะว่าเทียบเท่ากับเทียบกับคุณภาพก็ ราคาที่เป็นกลางนะครับไม่ได้แพงเวอร์มากนะครับ สบายๆนะครับ ครับผมใครที่ ชื่นชมนะครับชอบในเรื่องของการปลูกเมลอนนะครับก็มาศึกษาได้นะครับในช่วงที่ชัยณรงค์เปิดฟาร์มนะครับ ก็ รอรอประกาศนะครับเนาะรอความพร้อมอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยค่อยมานะครับ เพราะว่า ช่วงที่ เวลาเราเปิดเนี่ยมันจะมีอะไรเยอะๆนะครับมีอะไรหลายอย่างนะครับ มีหลายๆอย่างให้ให้มาชมให้มาดูให้มาศึกษานะครับ ก็จะได้มีความสุขกลับไปนะครับ ได้กินด้วยนะครับได้ซื้อเมลอนด้วยได้ชิมเมลอนด้วยนะครับ นะครับมีอาหารด้วยนะครับแบบนี้นะครับก็ ทุกคนก็จะได้มีความสุขนะครับมีดอกไม้สวยๆนะครับ นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับสบายๆนะครับวันหยุดสบายๆก็มีเวลาคุยกันเยอะนะครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูตัวอย่างในการปลูกนะครับว่าเราปลูกยังไงนะครับ แล้วก็สามารถ ให้ทุกคนมาชมของจริงเลยนะครับตั้งแต่เริ่มปลูกเนาะ แต่เริ่มปลูกจนเก็บเกี่ยวนะครับ ที่ชัยณรงค์ฟาร์มจังหวัดแพร่นะครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอฝากอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น ของดีนะครับที่ทุกคนสามารถปลูกผักได้ตอนนี้เลยก็คือจะปลูกผักสวยๆปลูกเมลอนปลูกแตงกวาปลูกอะไรสวยๆตอนนี้เลยนะครับก็สามารถ สั่งซื้อได้ตอนนี้เลยเพราะว่าชัยณรงค์ทำเป็นชุดกิฟต์เซตอยู่นะครับ อันนี้เป็นปุ๋ย ที่ ชัยณรงค์เนี่ยได้ทำสูตรขึ้นมานะครับแล้วก็ ใช้ได้ดีมากนะครับลูกค้าได้ไปทุกคนไม่ผิดหวังนะครับส่งผลงานมาสวยทั้งนั้นนะครับส่งงานมาทางไลน์เนี่ยเขาบอกโอ้ทำไม ไม่เคยปลูก ผักแล้วมันสวยขนาดนี้มาก่อนนะครับก็คือปุ๋ย ซี เอฟ สอง กับ ซี เอฟ สาม นะครับเป็นชุด gift set แบบนี้ผมทำให้เป็นทั้งสองอันเลยนะครับอยู่ในนี้อย่างละหนึ่งกิโลนะครับ ราคาชุดละสามร้อยบาทนะครับชุดละสามร้อยบาทส่งให้ถึงที่ อันนี้ฟรีค่าส่งแล้วนะครับก็คือค่าส่งฟรีนั่นเอง นะครับอยากปลูกให้มันสวยงามและใช้ง่ายๆใช้แค่หนึ่งช้อนแล้วก็พอผัก เอาเม็ดผักเข้าใส่เลยในถุงปลูกเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ ใช้ตัวนี้เลยนะ ซี เอฟ สอง นะครับ ซี เอฟ สาม นะครับชุด gift set นะครับใครอยากได้ก็พิมพ์ว่าอยากได้ปุ๋ยหรือสนใจปุ๋ยนะครับ หรือปุ๋ยชุด gift set อย่างเงี้ยนะครับก็บอกมานะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปทักทายนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ